เอานะวันนี้เราจะทำภาพ ปิดก่อนเลยเจ๊เจ๊ปิดก่อนเลย เราจะทำภาพฟองอากาศก่อนนะเพราะเราจะมาเข้าสู่โหมดของรถรูปรถที่เป็นอยู่ใต้น้ำนะปีอูดที่อยู่ใต้น้ำ ขั้นแรกเราต้องทำฟองอากาศเองก่อน ทำบัตรใช้เองใครๆจะทำบัตรใช้เองบ้างทำบัตรใช้เองเลยป่ะ เอาไม้มาเหลามาผลมา ผลบัตรเอามาเลยตามมาไปนะครับเปิดโฟลเดอร์ จะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่ออะไรบ้างเนี่ย รู้สึกจะเป็น Pro Retouch Workshop นะฮะ001เดี๋ยวอย่าง Bubble จะมีกระดาษเปล่าขึ้นมาไม่ต้องใช้อะไรใช้กระดาษเปล่านี่แหละ เดี๋ยวอย่างกระดาษเปล่าขนาด 1,500 คูณ 1,500 กดตรงนี้ต้องเป็นดำกับขาวนะตรงนี้ ใครยังไม่เป็นดำกับขาวบ้างเป็นป่ะดำกับขาวนะถ้าไม่เป็นกด D กด D จะเป็นดำกับขาวเองเสร็จแล้วกด alternate แล้วก็ delete เพื่อจะ fill สีที่เป็น foreground fill สีที่เป็น foreground ลงในตัว layer นี้ alternate delete แต่ถ้าใครบ้านเวลาว่างมากไม่ต้องทำอะไรก็มาตรงนี้ก็ได้นะฮะ edit fill foreground โอเคได้เหมือนกันอันไหนง่ายกว่า alternate delete จำไว้นะถ้าจะ fill สี foreground alternate delete แต่ถ้าจะ fill สี background ที่เป็นสีขาวแบบนี้ control delete ง่ายมากไม่ต้องไปตรงไหนเลยจำแค่ตรงนี้พอเนี่ย โอเคนะ fill สีดำไป ไปที่เดิม Elliptical Marquee Tool ชื่อยาวมากไม่มีชื่อเลยหรือไง อ่ะลากไปกด shift ลากเลยกด shift ลาก ตอนนี้ทำฟองอากาศกันไง เนี่ยจุดเนี่ยลากจากตรงนี้เลย เนี่ยตั้งหลักนี้เลยนะแล้วก็ลากมาปื๊ดเลย ผมไม่กลมเลยอะ ตอนนี้เราก็จะระบาย brush กันนะ เลือก brush เลือก brush กด B หรือว่าเลือกตรงนี้ก็ได้ brush เลือก brush นะตัวนี้ ปื้ด เอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆไว้เลยนี่ยังเล็กอยู่ คลิกขวาก็ได้แล้วก็เลือกไซส์ก็ได้แล้วมาดูว่าใหญ่พอยัง หรือคลิกขวาก็ให้กด บอยไม้กับลอลิงอ่ะ มันจะใหญ่เล็กเองบอยไม้ลอลิง นะ แต่เราจะระบายสีขาวลงไป สี background ลงไป วิธีสลับสี background foreground คือกด X นะครับ X X เห็นไหม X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  บางคนชอบ X กดทั้งวันเลยแหละกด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 ปุ่ม X เสียหมด ระบายเลยนะ opacity ต่ำๆเลยสัก20เลย ถ้าใครไม่อยากมาเลื่อนก็กดเลข20เลข2ก็มันเป็น20เองฮะอัตโนมัติเห็นไหม กดเลข5ก็จะเป็น50เองอัตโนมัติสังเกต กด1กด2 20พอ ระบายนะครับระบายขอบขอบให้ระยะห่างอย่าเข้าไปมากให้ออกมาหน่อยแล้วก็ เพราะมันจะเข้าไปฟุ้งข้างในเองบางๆบางๆอ่ะลองดูสิ ดู นิดๆขอบๆนิดๆไป จริงๆเนี่ยได้แล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย ดูระบายบางๆไปนี่คือฟองอากาศนึกถึงฟองอากาศที่อยู่ในน้ำเป็นพรายน้ำอ่ะ เวลาปั๊มปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมานะลองดูนะ แล้วก็เอาสัก10พอ คือตอนนี้ทำยังไงก็ได้ตัวใครตัวมันอ่ะนะ เอาสวยเอาตัวกูรอดไว้ก่อนอ่ะเอาประมาณนี้ผมประมาณนี้พอแล้ว เพราะมันออกจอไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ โอเคนะ Ctrl D ครับเพื่อเอาไอ้ selection ออกไป เสร็จแล้วนะ ก็ Ctrl I เพื่อจะ invert สีดำเป็นขาวขาวเป็นดำ ได้แล้วนะ จบก็ไปที่ edit define brush preset นี่คือเราตัวนี้เราจะทำกับเก็บไว้เป็นบัตรเป็นฟองน้ำของเราเอง เราจะได้มีฟองน้ำไว้ใช้ส่วนตัวนะครับเราตั้งชื่ออะไรก็ได้